คุณกำลังฟังรายการคลื่นเสียงหลากสีมอบสาระดีมีเพลงเพราะกับสวทตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ช่วงรอบรั้วทั่วไทย
ในช่วงของรอบรั้วทั่วไทยนะคะก็มีเรื่องของครม.ค่ะที่เขาสัญจรมาประชุมกันที่จังหวัดกระบี่เมื่อวานนี้นะคะที่ได้ประชุมเสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ในส่วนของจังหวัดตรังเนี่ยก็มีโครงการที่เสนอเข้าที่ประชุมครม.อยู่ที่สี่โครงการด้วยกันแต่ว่าเราได้รับอนุมัติมาหนึ่งโครงการนะคะก็คือโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์ฟื้นฟูพยูนสัตว์ทะเลหายากนะคะของจังหวัดตรังงบประมาณแปดสิบสองล้านบาทนะคะรองรับนักท่องเที่ยวปีละกว่า สองแสนห้าหมื่น คนค่ะเป็นการฟื้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในภาคใต้นะคะซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายขจรศักดิ์เจริญโสภาก็บอกว่าที่ประชุมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันนะคะโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานก็มีการประชุมกันไปเมื่อวานนี้นะคะได้เห็นชอบโครงการพัฒนาศูนย์เรียนรู้อนุรักษ์ฟื้นฟูพยูนและสัตว์ทะเลหายากจังหวัดตรังตามที่ทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวนะคะโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตตรังได้นำเสนอวงเงินแปดสิบสองล้านบาทนะคะเพื่อปรับปรุงสถาน แสดงพันธุ์สัตว์น้ำของตรังนะคะซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่สำคัญของจังหวัดตรังแล้วก็เป็นสถานที่ที่เขาให้ความช่วยเหลือรักษาแล้วก็ได้ดูแลสัตว์ทะเลหายากอย่างเช่นพยูนนะคะพยูนเต่าทะเลที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตรังเนี่ยค่อนข้างมากนะคะซึ่งพัฒนาตรงนี้ให้มีความทันสมัยมากขึ้นเตรียมรองรับการท่องเที่ยวหลังโควิด สิบเก้า คลี่คลายนะคะก็จะเป็นการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดตรังเป็นอย่างดีเลยค่ะซึ่งสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำตรังนะคะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ติดกับชายหาดราชมงคลแล้วก็หาดวิวาใต้สมุทรนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยปีหนึ่งเยอะนะคะเป็นแสนคนเลยแต่ว่าพอมีโควิดเข้ามาเนี่ยมันก็ได้รับผลกระทบ ในเรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดตรังเยอะเลยทีเดียวนะคะทำให้ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของตรังเนี่ยขาดรายได้ไปนะคะทางมทรศรีวิชัยวิทยาเขตตรังเนี่ยก็ร่วมไม้ร่วมมือกันกับสำนักงานจังหวัดตรังศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันหอการค้าจังหวัดตรังรวมไปถึงกลุ่ม วาย อี ซี ด้วยนะคะเป็นกลุ่มเยาวชนรุ่นใหม่เนาะที่ได้เข้าไปสำรวจนะคะพบว่ามีสภาพที่ค่อนข้างเสื่อมโทรมเนื่องจากว่าที่แห่งนี้เนี่ยก่อสร้างมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะแล้วก็เขามีศักยภาพที่จะ ตรงเนี้ยสถานที่แห่งเนี้ยมีศักยภาพที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพต่อไปได้มีมาตรฐานระดับนานาชาติได้นะคะแล้วก็รองรับการท่องเที่ยวในอนาคตได้ก็ทำแผนค่ะแผนการพัฒนาเพื่อที่จะเสนอในที่ประชุมครม.นะคะที่จะปรับปรุงให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดตรังต่อไปนั่นเองนะคะ ของจังหวัดตรังเนี่ยเราก็ได้รับการอนุมัติงบประมาณมาของโครงการนี้นะคะก็จะมีการปรับปรุง ในเรื่องของ ห้องปฏิบัติการเรื่องของปรับปรุงสถานที่จัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำอาคารอนุบาลอะไรพวกนี้นะคะให้มันมีความทันสมัยมากขึ้นปรับปรุงถนนทางเท้านะคะเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติที่มีมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนต่อปีแล้วก็จะช่วยเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัดตรังให้ดีมากขึ้นที่สำคัญนะคะยังช่วยในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมช่วยเพิ่มอัตราการรอดตายของสัตว์ทะเลหายากนะคะเนื่องจากว่าเขามีสถานที่ในการรักษาแล้วก็อนุบาลสัตว์น้ำที่มีความพร้อมนะคะมีสถานที่ทำวิจัยมีสถานที่บริการการท่องเที่ยวในเชิงนิเวศนะคะแล้วก็ยังเป็นแหล่งพัฒนากำลังคนจากการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสนใจแล้วก็ต้องการเรียนนะคะเพื่อเพิ่มทักษะความสามารถด้วยนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งโครงการนะคะที่จังหวัดตรังเนี่ยได้รับการอนุมัติมานะคะที่จากการประชุมครม.สัญจรของ รัฐบาลชุดนี้นะคะมาสัญจรกันที่จังหวัดกระบี่แล้วก็เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดตรังมาเปิดท่าเรือปากเมงที่จังหวัดตรังด้วยนะคะใครได้ไปแล้วบ้างท่าเรือปากเมงแห่งใหม่ของเราสวยมากเลยนะคะถ้าเกิดว่า ในช่วงนี้นะคะที่สถานการณ์โควิดมันยังมีอยู่แล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยยังมาไม่เยอะคนตรังไปเที่ยวกันก่อนได้นะคะไปถ่ายรูปกันสวยๆเยอะเลยค่ะคนไม่ค่อยมากในช่วงนี้นะคะก็ไปถ่ายรูป อัพลงโซเชียลของตัวเองนะคะก็จะเป็นการ ช่วยกันประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดตรังให้คนอื่นๆเนี่ยเขาได้เห็นแล้วก็พอเขาสามารถที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวได้แล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะแวะมาที่จังหวัดตรังแล้วก็มาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ของจังหวัดตรังกันได้นะคะเอาละนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในช่วงนี้